นี่ค่ะ ของมาถึงเมื่อวานค่ะ ลองปริ้นดู ใช้งานดีค่ะ นี่ใช้งานดี พิมพ์ตัวหนังสือชัดเลยค่ะ นี่นี่ นะคะ ดีมากค่ะลูกค้าจ๋านะ แนะนำว่าถ้าลูกค้าอยากปริ้นแบบอย่างนี้ หรือว่าตัวหนังสือหรือว่าเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแนะนำได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเป็นแปะหน้าเป็นแปะหน้าแบบนี้ก็คือไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่า อืมถามว่าคมชัดไหมชัดนะคะ แต่ว่าตัวหนังสือจะเล็กมาก เล็กจนแบบว่าคนส่งเนี่ยมองไม่เห็นเลย <laughs> นะคะ อ่าโอเคถามด้วยรวมใช้งานดีจ้า
รวมๆก็โอเคอยู่ค่ะ แต่หาวิธีปริ้นอยู่ตั้งนาน แต่พอปริ้นได้ก็ดีใจค่ะ มารีวิวให้ดูค่ะ แต่ใบเล็กนะคะ ประมาณแค่นี้ค่ะ สองนิ้ว
นักฟุตบอลลอนดอนก็ดูทั้งทีมเลยสิบเอ็ดตัวจริงนะครับ ผู้รักษาประตูเปโตรวิชได้ไป หก คะแนนในความเป็นจริงเป็นเกมที่แทบจะไม่เจอโจทย์ยากครับคู่แข่งยิงมามันก็ตรงกรอบไม่ไม่ค่อยได้มีเซฟยากๆอะไรไอ้ประตูที่เสียไปก็ถือว่าหมดสิทธิ์จริงๆคือการได้หกมันก็คือกลางๆนะครับต่อมาครับมาโลกุสโตแบ็คขวาครับฟุตบอลลอนดอนให้เขา เก้า คะแนนคุณผู้ชมครับคือมาโลกุสโตเนี่ยจะมีบล็อกลูกยิง ทำงานเนี่ยเราเอาแรงเราไปแลกเพื่อได้เงิน แต่ถ้าจะไปหาทางโชคลาภเราต้องเอาเงินไปแลก
ไปในฝาดิ
ใช้งานได้ดีนะครับ